สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ ก็ พื้นฐานนะครับวันที่ 10 เมษายนนะครับ 2555 หุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรก โรจนะนะครับ ก็มีแรงเก็งกำไรเข้ามานะครับ ก็บวกขึ้นมาได้นะครับ คิดว่าเป็นเรื่องของ การที่บริษัทเนี่ยสามารถหาที่นิคมใหม่นะครับ ที่ระยองแม้จะเป็นที่เล็กๆ ก็อย่างน้อยก็มีการสร้าง นิคม location ใหม่ทดแทนนะครับ ที่อยุธยาที่เสียหายไปเยอะนะครับ คิดว่าราคาหุ้นเนี่ย ตามหลังอมตะกับ เหมราชมากนะครับ ราคาหุ้นเทรด book เนี่ยเทียบกับ book เนี่ยแค่ 1.3 เท่านะครับ เทียบกับ 2 ตัวข้างต้นเนี่ย เทรดกันถึง 2 เท่ามองเป็น laggard นะครับ มองแค่เก็งกำไรราคาพื้นฐานมองไว้ 8 บาทนะครับ เทคนิคก็ซื้อเก็งกำไรนะครับ ต้านอยู่ที่ 8 บาท 5 สตางค์รับอยู่ที่ 7 บาท ถอยอยู่ที่ 6 บาท 85 DTAC นะครับ มีงบ ไตรมาส 2 เนี่ยอาจจะอ่อนลงตามฤดูกาล แต่การทำ Network Swap นะครับ ซึ่งจะเริ่มทยอยสมบูรณ์ในปลาย Q2 ช่วยประหยัดรายจ่ายตั้งแต่งวด Q3 เป็นต้นไป ซึ่งทำให้มองว่ากำไรจะฟื้นตัวจาก Q3 นะครับ นอกจากนี้มีประเด็นบวกเรื่องกสทช.ได้อนุมัติแผน แม่บทนะครับ ขึ้นความถี่ก่อนจะประมูลจริงในช่วงปลาย Q3 ส่งผลดีต่อ DTAC ซึ่งปัจจุบันมีความพร้อมสูงในการเข้าประมูลใบอนุญาตแนะนำเก็งกำไรราคาพื้นฐาน 96 บาท ตัวสมบูรณ์แอดวานซ์นะครับ ยอดขายรถยนต์ 2 เดือนแรกก็เพิ่มขึ้น 14% ก็คิดว่าเป็นเรื่องของ ความต้องการของตลาดยังมีสูงความนิยมอย่างต่อเนื่องของรถยนต์รุ่นใหม่นะครับ แนวโน้มเดือนมีนายังโตต่อเนื่องนะครับ เนื่องมาจากกำลังการผลิตของผู้ผลิตรถยนต์เข้าสู่ภาวะปกติสามารถเพิ่มจำนวนการส่งมอบให้กับลูกค้ามากขึ้น แนะนำเก็งกำไรสำหรับสมบูรณ์แอดวานซ์ราคาเหมาะสม 32 บาท ตัว G-Steel นะครับก็ เป็นหุ้นที่เรามองว่ายังเสี่ยงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าดูแล้วเป็นผู้ผลิต เหล็กรีดร้อนนะครับ ก็ทำเหมือน SSI แหละครับ ตอนนี้กำลังแก้ปัญหาทางการเงิน ก็เหมือนเดิมเช่นเดียวกันครับ ก่อนหน้านี้บอกจะมีคนมาใส่เงินนะครับ แล้วก็ยกเลิกไปนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าจะเพิ่มทุนใหม่ เยอะมากนะครับ ออกหุ้นใหม่เนี่ยประมาณ เกือบ 2 เท่าตัวนะครับ จากหุ้นปัจจุบันนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ สัญญาร่วมทุนกับ ArcelorMittal เนี่ยยกเลิกไปเนี่ยทำให้ปัญหาหนี้สินยังอยู่นะครับ กระแสเงินสดน้อย การผลิตการขายต่ำนะครับ แล้วก็ผู้สอบบัญชียังให้ความ แสดงความกังวลต่อความดำรงอยู่ของกิจการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คือกลับมาในโหมดเดิม คือถ้าเพิ่มทุนไม่ได้เม็ดเงินใหม่นะครับ โอกาสที่บริษัทจะ มีหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ยจะเป็นไปได้สูงนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าหนี้ละส่วนใหญ่เป็นเจ้าหนี้การค้านะครับทางบริษัทได้ผิดนัดชำระหนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับล่าสุดก็พยายามหาทางออกปรับโครงสร้างหนี้เพิ่มทุนจำนวนมหาศาลที่เพิ่ง ประกาศไปช่วงที่ผ่านมานะครับโดยแผนเพิ่มทุนเนี่ย ประมาณสัก 30,000 ล้านหุ้นเนี่ย 9,000 ล้านเนี่ยก็คือแปลงหนี้เป็นทุนให้กับเจ้าหนี้การค้านะครับราคาแปลงหนี้เป็นทุนเนี่ยเขาบอกอยู่ระหว่าง50 สตางค์ถึง60 สตางค์นะครับอีก 4,800 ล้านหุ้นเนี่ย ก็จะแปลงหนี้นะครับเพื่อไปช่วย เป็นกระบวนการ การเพิ่มทุนออกหุ้นใหม่อีก 4,800 ล้านหุ้นเนี่ยก็เพื่อรองรับการปรับหนี้ในบริษัทย่อย GJS ซึ่ง GJS เนี่ยจะออกหุ้นกู้นะครับไปแลกกับภาระหนี้ของบริษัท GJS หลังจากนั้นเนี่ยG Steel จะตั้งบริษัทลูกขึ้นมา GS Note นะครับซึ่งเขาถือหุ้นอยู่ 99% GS Note ก็จะออกหุ้นใหม่แลกกับหุ้นกู้ GJS นะครับซึ่งหุ้นผู้ถือหุ้นกู้นี้เป็นเจ้าหนี้เดิมของ GJS นั่นเองนะครับจากนั้นก็นำไปแลกหุ้น G Steel อีกทีเพราะฉะนั้นวุ่นวายไปหมดเห็นไหมครับ พยายามจะปรับหนี้ให้บริษัทลูกด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือออกหุ้นใหม่ให้ที่ปรึกษา 1,200 ล้านหุ้นนะครับขนาดที่ปรึกษาทางการเงินเขาก็ยังไม่มีเงินจ่ายต้องจ่ายเป็นหุ้นนะครับ หุ้นใหม่อีกราว 5,600 เนี่ยรองรับการออกวอลเลนต์ให้ผู้ถือหุ้นเดิมนะครับในอัตรา3หุ้นเดิมต่อ1หุ้นใหม่นะครับ คิดว่า 1x นี่ประมาณปลายเดือนหน้านะครับที่เหลือเนี่ยอีกหมื่นล้านหุ้นเนี่ย ก็สำรองการออกวอลเลนต์ให้ผู้ลงทุนใหม่ PP นะครับแล้วก็ที่เหลืออีกก็คือเป็นพวกขาย PP นะครับบริษัทเนี่ยบอกว่าตอนนี้เจ้าหนี้การค้าเนี่ยได้รับการตอบรับแล้ว นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับคิดว่าคือถ้าเรามองเนี่ยสมมุติว่าเขาทำได้นะครับแปลงหนี้เป็นทุนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วขายหุ้นเพิ่มทุนแบบ ได้หมดนะครับ PP เนี่ย DE จะลงมาเหลือ 0.6 เท่าจาก 2 เท่าราคาบัญชีจะลดเหลือ65 สตางค์นะครับแต่ว่าการเพิ่มทุนเนี่ยมี dilution ถึง 2 เท่านะครับ แต่มีเงินสดเข้ามาจากการเพิ่มทุน PP สมมุติว่าเราคิดว่าขายหมื่นล้านหุ้นราคา 50 สตางค์ได้แค่ 5,000 ล้านเองนะครับ หนี้สินการค้าที่เหลือเนี่ยหลังจากแปลงหนี้เป็นทุนเหลือตั้ง 16,000 ล้าน รายจ่ายเงินทุนหมุนเวียนเนี่ย เราคิดว่าต้องมีเม็ดเงินประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเงินเพิ่มทุนที่ได้มาเนี่ยแลกกับ dilution มหาศาลเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยจะ ให้ผลดีต่อผู้ถือหุ้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องลุ้นหนักเห็นไหมครับที่ผ่านมาเรื่อง การเพิ่มทุนจาก ArcelorMittal นะครับซึ่งเขาก็มองว่าจะสำเร็จแล้วก็ล้มไปในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นดูเรื่องลุ้นเพิ่มทุนใหม่คราวนี้เนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงมากเหมือนกันนะครับราคาหุ้นเนี่ย ถามว่าราคาหุ้นเนี่ย ถ้าเทียบกับ SSI เนี่ย SSI นะครับขนาด ฐานะการเงินก็ไม่ได้แย่กว่านะครับดีกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ SSI ต้องลุ้นว่าการผลิตที่เฟสใหม่จะสำเร็จนะครับก็ยังซื้อขายแค่ 0.6 เท่านะครับของ book นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของ G Steel ที่มากกว่าต้องลุ้นหนักหลายเรื่องเนี่ยผมไม่คิดว่าเขาจะซื้อขาย Price per book ได้เท่ากับ G Steel ได้เท่ากับ SSI นะครับซึ่งเรามองว่าน่าจะเป็น discount ลงมานะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่า valuation ยังแพงอยู่นะครับแนะนำทยอยขายยังซุ่มเสี่ยง BTS Group Holding นะครับก็ 2 เดือนแรกผู้โดยสารเพิ่มขึ้น 25% year on year นะครับผู้โดยสารสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับที่ 540,000 เที่ยวนะครับธุรกิจโฆษณากลับมาดีหลังจากน้ำท่วมนะครับเราก็คิดว่าน่าจะเห็นกำไรโตขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q นะครับปรับค่าโดยสารตั๋วรายเดือนเพิ่มอีก 1 บาทต่อเที่ยวนะครับ และกทม.ได้อนุมัติปรับ authorized fare นะครับจาก 15 ถึง 45 บาทนะครับ ซึ่งเก็บจริงเนี่ย 15 ถึง 40 บาทนี่ครับเป็น 18 ถึง 15 16 บาทนะครับทำให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการปรับค่าโดยสารนะครับ ปรับเพิ่ม กำไรไม่รวมอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยในปี 55 เป็น 2,000 ล้านนะครับปี 56 เป็น 1,500 นะครับราคาพื้นฐานที่6 92 ตังค์นะครับยังแนะนำซื้ออยู่ สำหรับวันนี้ในส่วนของพื้นฐานมีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ